ราวเกี่ยวกับ Data Center นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายในการที่ไทยนั้นจะพยายามผลักดันตัวเองให้เป็นฮับให้ได้นะคะติดตามเรื่องนี้กันในช่วงของ Wealth Headline ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าวันนี้ไม่มีใครไม่อยากจะเกาะกระแส เอ ไอ นะคะแต่อยู่ที่ว่าแต่ละประเทศแต่ละธุรกิจนั้นจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้มากน้อยแค่ไหนในด้านไหนบ้าง ประเทศไทยเองนะคะก็อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมนี้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเองน่าจะมีจุดแข็งแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งดึงดูดนักลงทุนต่างชาติด้วยก็คือเรื่องของ Data Center ค่ะล่าสุดนั้นมีการตั้งเป้านะคะว่าเราจะเป็นฮับด้าน Data Center ให้ได้นะคะแล้วก็กลายเป็นยุทธศาสตร์หลักของรัฐบาลในยุคปัจจุบันซึ่งตอนนี้ก็พยายามดึงดูดบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลกให้เข้ามาลงทุนแล้วก็มีเงินสนับสนุนให้บางส่วนด้วยนะคะโดยช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะคุณนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์นะคะเลขาธิการของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ เปิดเผยนะคะว่าประเทศไทยนี่แหละเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายที่จะเป็นยุทธศาสตร์ในการลงทุน Data Center และ Cloud Service เพื่อที่จะรองรับการขยายตัวของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ และบริการด้านดิจิทัลต่างๆที่กำลังเติบโตได้สูงในภูมิภาคเนื่องจากว่ามีข้อได้เปรียบอย่างน้อย ห้า ด้านด้วยกันนะคะด้านแรกคือทำเลที่ตั้งค่ะอยู่ในจุดศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนเลยด้านที่สองคือมีความมั่นคงปลอดภัยสูงมีความเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติต่ำนะคะด้านที่สามคือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพสูงค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าที่มีความเสถียรศักยภาพในการจัดหาพลังงานสะอาดและโครงข่ายอินเทอร์เน็ตด้วยด้านที่สี่นะคะตลาดในประเทศนั้นขยายตัวได้สูงเฉพาะองค์กรต่างๆก็กำลังปรับตัวไปสู่ยุคดิจิทัลและสุดท้ายก็คือสิทธิประโยชน์ที่จูงใจจาก บี โอ ไอ โดยไทยนั้นต้องบอกว่าไม่ได้เป็นประเทศเดียวนะคะที่พยายามดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากบริษัทระดับโลกเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือมีสิงคโปร์กับมาเลเซียเนี่ยแหละค่ะสองประเทศที่ลงทุนเรื่องของ Data Center เพิ่มขึ้นอย่างมากขณะเดียวกันนะคะก็มีความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือเวียดนามเนี่ยแหละที่กำลังพยายามดึงดูดเม็ดเงินลงทุนใหม่ๆแข่งกับประเทศไทยเช่นกันเรื่องนี้นะคะคุณสรพลวีระเมธีกุลค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเชื่อว่าการลงทุนใน Data Center จะเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ที่ช่วยผลักดันการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในระยะ สามถึงห้า ปีข้างหน้าซึ่งปัจจุบัน Data Center ในไทยยังอยู่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เรามี Data Center ในประเทศทั้งหมดตอนนี้ประมาณ สามสิบหก แห่งในจำนวนนี้ค่ะมี Data Center อยู่ในระดับบนหรือว่า Tier สาม กับ Tier สี่ ไม่ถึงครึ่งนะคะนั่นแปลว่าเราก็ยังมีโอกาสที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเพิ่มเติมได้ส่วนศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะประเมินว่าเม็ดเงินลงทุนใน Data Center บ้านเราระหว่างปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ น่าจะเพิ่มขึ้นนะคะจาก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ไปเป็น เจ็ดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สองแส นแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะคะ ในอีก สาม ปีข้างหน้านี้ตัว Data Center เม็ดเงินลงทุนจะคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะ แล้วก็น่าจะส่งผลให้การเติบโตของ Data Center ในประเทศไทยพุ่งสูงทีเดียวนะคะ โดยน่าจะโตได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของภูมิภาคที่โต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นแปลว่าถ้าเรายังคงลงทุนใน Data Center ต่อเนื่องนะคะ อุตสาหกรรมนี้ก็จะกลายมาเป็นพระเอกสำคัญ แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนใหม่นะคะ เป็น growth engine สำหรับเศรษฐกิจไทยได้ และหากเปรียบเทียบนะคะ ขนาดของ Data Center ของไทยในปัจจุบันถามว่าเราอยู่ระดับไหนในอาเซียนต้องบอกว่าตอนนี้เราเป็นเบอร์สามนะคะ รองจากสิงคโปร์และมาเลเซียค่ะ หากย้อนไปดูตัวเลขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ Data Center ของสิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมกะวัตต์ต่อประชากรล้านคนนะคะ ส่วนมาเลเซียค่ะอยู่ที่ สี่จุดเก้า เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็ไทยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เมกะวัตต์ คือต้องบอกว่าแม้เราเป็นเบอร์สามนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเรายังค่อนข้างห่างนะคะ เมื่อเทียบกับมาเลเซีย ส่วนมาเลเซียก็ห่างอย่างมากเมื่อเทียบกับสิงคโปร์นะคะ ในขณะที่ประเทศอันดับสี่อย่างเวียดนามตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม เมกะวัตต์ต่อประชากรล้านคนนั่นเองก็คือตามหลังเรามา แล้วก็ต่อด้วยอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ค่ะโดยปัจจุบันนะคะมีโครงการ Data Center แล้วก็ Cloud Service ที่ได้รับอนุมัติส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ รวมทั้งหมด สามสิบเจ็ด โครงการ เม็ดเงินลงทุนเกือบเกือบ หนึ่งแสนล้านบาทเลยนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ชลบุรี แล้วก็ระยอง ซึ่งก็มีบริษัทชั้นนำระดับโลกเข้ามาลงทุนจัดตั้ง Data Center ในประเทศไทยหลายรายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Amazon Web Services ที่ประกาศลงทุนใน Data Center ในบ้านเราเป็นวงเงินนะคะ สองแสนล้านบาทภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ เฟสแรกค่ะ เขาจะลงทุนสร้าง Data Center สาม แห่งนะคะ เงินลงทุนกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายชาติทีเดียวนะคะ ที่เข้ามาลงทุนในบ้านเราอย่างเช่นออสเตรเลียค่ะ มีโครงการ Next ดี ซี นะคะ เม็ดเงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สิงคโปร์ค่ะ มีโครงการ เอส ที ที จี ดี ซี สี่พันห้าร้อย ล้านบาท และโครงการ Evolution Data Center สี่พัน ล้านบาท ส่วนทางสหรัฐอเมริกานะคะ มีโครงการที่ชื่อว่า Super Nap นะคะ หรือว่า Switch เนี่ยเม็ดเงินลงทุน สามพัน ล้านบาท ญี่ปุ่นก็มีเช่นกันนะคะ Telehouse ค่ะ ลงทุน สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ฮ่องกงนะคะ ลงทุนในโครงการที่ชื่อว่า One Asia สองพัน ล้านบาท ส่วน Google กับ Microsoft นะคะ ก็ประกาศแผนการลงทุน Data Center ในประเทศไทยแล้ว แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือในรายละเอียดกับทางด้าน บี โอ ไอ กับนายกรัฐมนตรีก็เลยยังไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูคร่าวๆนะคะ ก็จะเห็นเม็ดเงินลงทุนมหาศาลทีเดียวใน Data Center บ้านเรา แล้วก็อาจจะพูดได้ ยังไม่ชัดเจนมากนักนะคะว่าจะเป็น growth engine ใหม่หรือไม่ แต่ว่าถ้าทำได้ตามแผนก็น่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มีความหวังมากขึ้นท่ามกลางความท้าทายของเศรษฐกิจโลกค่ะ
ครับหนึ่งในองค์ประกอบที่มีความสำคัญของเทคโนโลยีและลักษณะ Data Center นะครับมันอยู่นอกโลกครับแต่เราแทบไม่คุยถึงกันเลยและนั่นก็คือดาวเทียมครับบ้านเราถือว่ามีกิจการดาวเทียมที่ล้ำหน้าสมัยก่อนเลยนะครับถ้าใครดูถ่ายทอดมวยเช่นเขาทรายแล้วถ่ายทอดมวยผ่านดาวเทียมของของอินโดนีเซียชื่อปาลาป้าแต่หลังจากนั้นบ้านเราก็มีดาวเทียมนะครับหลายดวงด้วยกันแล้วก็ล่าสุดเราเองก็
อืม
launch ดาวเทียมแล้วที่มีชื่อว่า ที โอ เอส ทู อันนั้นของจิสด้า
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็จะมีบริษัทที่ว่าเรื่องดาวเทียมด้วยนั่นก็คือไทยคมนั่นเองเชื่อไหมครับว่าดาวเทียมจะสามารถช่วยเรื่องเทคโนโลยี Data Center แล้วก็ Cloud ได้ด้วยคุณปฐมภพนะครับสุวรรณสิรินะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยคมนะครับจำกัดมหาชนหรือว่า ที เอช คอม นะครับบอกว่ากรณีที่ บี โอ ไอ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลครับว่าบริษัทขนาดใหญ่ด้านเทคโนโลยีเร่งแผนการลงทุน Data Center กับ Cloud Service ในประเทศไทยนั้นส่วนหนึ่งเลยนะครับของบมจ.ไทยคมมีโอกาสที่จะรับอานิสงส์ครับที่ให้มีความต้องการในการใช้บริการดาวเทียมซึ่งปัจจุบันเองก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศของ Data Center แล้วก็ Cloud Service ด้วยปัจจุบันนี้ทางด้านคุณปฐมภพบอกว่าดาวเทียมรุ่นใหม่ได้ใช้เทคโนโลยีก็คือ Software Defined มีซอฟต์แวร์ในการปรับเปลี่ยนการใช้งานได้รวดเร็วประกอบเทคโนโลยีภาคพื้นที่นะครับที่มีการประสานกับดาวเทียมที่ฉลาดมากขึ้นผสมกับการทำงานกับ เอ ไอ แล้วก็ Cloud เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับกับอนาคตนะครับเพราะว่าจะมีความทรงพลังหรือว่า powerful มากขึ้นอันนี้คุณปฐมภพบอกมาโดยการให้บริการด้วยดาวเทียมดวงใหม่นะครับที่มีเทคโนโลยีใหม่มากขึ้นจะถูกควบคุมนะครับการประมวลผลด้วยการทำงานซอฟต์แวร์ เอ ไอ เพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นสามารถสร้างแอปพลิเคชันนะครับกับกรรมวิธีในการสร้างงานดาวเทียมได้หลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับกรณีของบริษัทแม่ของบมจ.ไทยคมก็คือ Gulf Energy Development หรือว่า Gulf ร่วมทุนกับกลุ่ม Singtel แล้วก็ Advanced Info Service หรือว่า Advanced ก็คือ Advanced Info Service นี้ตั้งการบริษัทร่วมเพื่อทำธุรกิจนี้เป็นแผนธุรกิจของบริษัทแม่ที่มีความเห็นว่าจะเกิดประโยชน์ร่วมกันคือ Synergy ร่วมกันของธุรกิจในอนาคตคาดการณ์ว่าจะมีการหารือร่วมกันนะครับถึงแผนความร่วมมือในธุรกิจอนาคต ในขณะที่กลุ่ม Amazon Web Services หรือว่า เอ ดับเบิลยู เอส ที่ประกาศลงทุน Data Center ปัจจุบันรวมถึง Microsoft ก็เป็น partner ที่มีความร่วมมือกับบริษัทอยู่แล้วครับในด้านภาพถ่ายทางดาวเทียมรวมทั้งการใช้ Database ในการประมวลผลดาวเทียมซึ่งจำเป็นต้องมีการใช้ระบบ Cloud ในการช่วยประมวลผลและเก็บข้อมูลนะครับที่มีจำนวนมหาศาลในปัจจุบันนอกจากนี้ถ้าดูจุดแข็งหรือศักยภาพบ้านเราเทียบกันนะครับในเรื่องของแรงดึงดูดนะครับต่อการลงทุนต่างประเทศว่าในเรื่องของ Data Center กับ Cloud Service ถือว่าบ้านเรามีศักยภาพในการแข่งขันข้อแรกครับที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ในอาเซียนมีความรู้มีด้านทรัพยากรมี Infrastructure ที่ดีอันนี้สำคัญนะครับเช่นกรณีมีไฟฟ้าเพียงพอใช้รวมทั้งมีผู้ประกอบการไทยครับดำเนินธุรกิจดาวเทียมเป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem ระบบนิเวศของศูนย์ข้อมูล Data Center กับ Cloud Service ก่อนหน้านี้นะครับในการประชุมผู้ถือหุ้นคุณสารัตน์รัตนวดีนะครับรองประธานกรรมการนะครับแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Gulf เคยให้ข้อมูลบอกว่าทางบริษัทเองมีแผนนะครับให้มีการสร้าง Data Center ร่วมกับ Advanced Info Service หรือว่า เอ ไอ เอส แล้วก็ Singtel คาดว่าจะมีการเปิดการดำเนินการในปี หกแปด คือปีหน้า เพราะมองว่าธุรกิจนี้มีโอกาสการขยายตัวสูงครับ เพราะมีความต้องการในการเก็บข้อมูลยิ่งวันยิ่งมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นองค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ดี ล่าสุดเลยนะครับ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ Gulf Edge เป็นบริษัทย่อยของ Gulf ได้มีการลงนามสัญญาความร่วมมือกับ Google เพื่อดำเนินธุรกิจการให้บริการระบบ Cloud หรือว่า Google Distributed Cloud Air Gap นะครับ ทั้งนี้ Cloud Edge เป็นพันธมิตรรายแรกที่ร่วมมือกันครับกับ Google เพื่อดำเนินธุรกิจดังกล่าวในประเทศไทย น่าสนใจนะครับ เราก็ไม่เคยเห็นดาวเทียมเคลื่อนที่นะครับ แต่ผมมาทราบว่าดาวเทียมเนี่ย เขาจะเคลื่อนที่เนี่ยแนวเหนือใต้
อืม
ถ้าถามว่ามันถ่ายรูปได้ไงคำตอบคือเพราะโลกมันหมุนเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
หมุนปั๊บนี่ก็จะจับภาพได้หมดเลย
ค่ะ
โฟกัสประเทศไทยมันก็จะโฟกัสไปแล้วก็จะจับข้อมูลจากทั่วโลกออกมา mapping ว่าเป็นยังไง ที่ได้มางะเดี๋ยวนี้ความละเอียดก็คือสามารถที่จะซูมไปได้นะครับ ถึงระดับแบบห้าสิบเซนติเมตร มีความหมายเหมือนยืนอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันอยู่นอกโลกนะครับเพราะฉะนั้นจะสามารถดูได้เลยว่าข้อมูลบนโลกนี้ในระยะใกล้แต่ก่อนหนึ่งเมตร
อ๋อ
ทีออสวันอันนี้คือเราพูดถึงถึงทางด้านจิสด้านะครับตอนนี้เป็นห้าสิบเซนคือ
ค่ะ
close up เข้าไปอีก
อืมอืม
สามารถช่วยได้หลากหลายเพียงแต่ว่าคนไทยจะรู้เรื่องวิทยาศาสตร์มากน้อยแค่ไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะบุคลากรนะคะแล้วก็เรื่องของความรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเราคุยกันในบ้านเราไปแล้วนะคะว่าเราอยากจะเป็นฮับด้าน Data Center แต่ก็ต้องไปดูในมุมมองของต่างประเทศบ้างนะคะว่าถ้าเขามองกลับมาที่อาเซียนเนี่ยมีประเทศไหนที่น่าจะเป็นเรดาร์ที่น่าสนใจนะคะเราไปฟังเรื่องนี้จากทางด้านของ JPMorgan กันบ้างนะคะ JPMorgan เองนะคะถือว่าเป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ถือว่าเขาก็จะมีมิติในการมองภาคธุรกิจที่น่าสนใจล่าสุดเขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วโอกาสสำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่น่าจะแจ้งเกิดได้นะคะในเรื่องของ Data Center ก็คือทางด้านของมาเลเซียนะคะทำไมเขาถึงบอกแบบนั้นค่ะเรื่องนี้ลาจิสบาตรานะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์หลักทรัพย์ประจำเอเชียแปซิฟิกไม่รวมจีนกับญี่ปุ่นนะคะของทาง JPMorgan เนี่ยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะกระแสที่พูดถึงเรื่องศูนย์ข้อมูลหรือว่าตัว Data Center ที่มีการลงทุนกันอย่างกว้างขวางกลับพบว่ามาเลเซียนี่แหละเป็นหนึ่งในประเทศที่มีโอกาสการลงทุนด้าน Data Center ที่น่าสนใจแล้วก็มีแง่มุมที่แตกต่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นด้าน Data Center หรือว่าเรื่องไหนก็ตามให้เลือกลงทุนได้ที่ผ่านมามาเลเซียก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะคะว่ามีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะคะในฐานะศูนย์กลางด้านเทคโนโลยี Data Center ในภาพรวมแล้วก็ยังมีพอนะคะให้กับภาคส่วนต่างๆได้ทยอยเข้ามาลงทุนค่ะโดย JPMorgan ยกตัวอย่างที่จังหวัดปีนังของมาเลเซียนะคะเพิ่งพิสูจน์จนได้รับการยอมรับว่ามีศักยภาพในฐานะที่เป็น Tech Hub ที่มีธีมที่หลากหลายให้เลือกลงทุน อย่างเช่นจังหวัดที่เรียกว่าจังหวัดยะโฮบารูนะคะก็ได้รับการยกย่องจากดัชนีศูนย์ข้อมูลโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของทาง ดี ซี Byte นะคะบอกว่าเป็นตลาด Data Center ที่เติบโตเร็วที่สุดในอาเซียน จนดันให้มาเลเซียเนี่ยสามารถแจ้งเกิดได้ในฐานะมหาอำนาจด้านศูนย์ข้อมูลค่ะนอกจากนี้ JPMorgan ยังพูดถึงการเตรียมความพร้อมของมาเลเซียในการรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะคะอย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นพลังงานแสงอาทิตย์โดยในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะคะซาฟลูอาซิสซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการค้าระหว่างประเทศและอุตสาหกรรมของมาเลเซียค่ะเขาบอกแบบนี้บอกว่ารัฐบาลมาเลเซียเนี่ยกำลังเชิญผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหลายรายให้มาที่มาเลเซียแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของประเทศในการเป็นระบบห่วงโซ่อุปทานด้านเซมิคอนดักเตอร์ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะมาเลเซียตอนนี้กำลังเป็นหมุดหมายที่ได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่าบรรดาบริษัทผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่อยากจะกระจายฐานการผลิตจากจีนนะคะในคอนเซปต์ China Plus One ค่ะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากภูมิรัฐศาสตร์ที่ขัดแย้งกันระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าปัจจัยความเชี่ยวชาญในการประกอบการทดสอบแล้วก็บรรจุชิปนะคะทำให้แดนเสือเหลืองก็คือที่มาเลเซียแห่งนี้เนี่ยสามารถดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีได้ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือว่า Global Foundries นะคะที่เข้ามาตั้งโรงงานการผลิตในประเทศนอกจากนี้ Google กับ Microsoft ก็สนใจนะคะบอกว่าจะลงทุนในมาเลเซียด้วยเช่นกันซึ่งมีการประกาศนะคะว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่สองแห่งนี้จะมีเงินลงทุนแล้วก็มีตัวเลขชัดเจนนะคะว่ามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐในมาเลเซียค่ะเพื่อที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีรวมถึงคลาวด์แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์ด้วยและถ้าดูจากเม็ดเงินแล้วก็แนวโน้มการลงทุนทั้งหมดของบรรดาบริษัทเทคยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะก็พบได้นะคะว่าล่าสุดเนี่ยทางเดือนกรกฎาคมนะคะเมื่อต้นเดือน JPMorgan ก็เลยยกระดับความน่าสนใจในการลงทุนจาก underweight นะคะไปสู่ neutral ก็คือจากระดับที่ให้น้ำหนักน้อยหน่อยไปสู่ระดับกลางนะคะซึ่งดัชนีกัวลาลัมเปอร์คอมโพสิตนั้นก็ขยับตัวบวกขึ้นด้วยเช่นกันนั่นแปลว่าในมิติของเศรษฐกิจก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นทันทีอย่างที่เห็นนะคะรายงานความเห็นของนักวิเคราะห์จาก JPMorgan เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะบอกว่าการปฏิรูปนโยบายการลงทุนในศูนย์ข้อมูลแล้วก็การที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่สนับสนุนเศรษฐกิจมาเลเซียแล้วก็สอดคล้องกับการเติบโตของมาเลเซียในปีนี้ค่ะที่ JPMorgan คาดการณ์ว่าน่าจะขยายตัวได้เร็วแล้วก็แข็งแกร่งกว่าที่ประเมินไว้ตอนนี้นะคะทางด้านของ JPMorgan เขาบอกว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นเหมือน bright spot นะคะเป็นจุดที่ถ้ามองมายังอาเซียนจะเห็นมาเลเซียที่ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวค่ะแล้วก็ในมิติของการลงทุนก็สร้างผลตอบแทนได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาประเทศในแถบอาเซียนด้วยกัน อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้มาเลเซียก็ใช่ว่าจะมีแต่ปัจจัยบวกนะคะ เพราะว่ายังมีความท้าทายบางอย่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้บรรดาภาคธุรกิจเองยังต้องการความช่วยเหลือจากนโยบายภาครัฐ ในการรับมือกับความผันผวน แล้วก็ถ้าเราจับตาดูนะคะ ตอนนี้การเลือกตั้งสหรัฐก็เข้มข้นทีเดียว หลายคนยังตั้งคำถามเลยนะคะ ว่าใครจะมาเป็นคู่แข่งทรัมป์จากฝั่งเดโมแครตนะคะ จะเป็นไบเดนหรือเป็นคนอื่นกันแน่ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีความไม่ชัดเจนในฝั่งของการเลือกตั้งสหรัฐ แต่ไม่ว่าใครเข้ามาสิ่งที่ชัดเจนแน่ๆคือทั้งฝั่งของเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันเนี่ยตั้งใจที่จะพยายามขัดสกัดจีนนะคะไม่ให้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลกโดยเฉพาะเทคโนโลยี และนั่นก็จะทำให้เกิดความผันผวนในเรื่องของการค้าแล้วก็การลงทุนระดับโลกอีกแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ